มาแล้วหมอทำจั่วๆมาแล้ว หมอทำ
ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับพระรูปหนึ่งธุดงค์เข้าไปในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีและพบเข้ากับลูกช้างป่าหลุดมาจากโขลงนะครับได้รับบาดเจ็บจึงประสานเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติศรีนครินทร์เข้าให้การช่วยเหลือนะครับแต่ลูกช้างตัวนี้อยู่ในสภาพอิดโรยครับจึงต้องประสานเอาเฮลิคอปเตอร์และสัตวแพทย์จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งเข้าให้การช่วยเหลือรับร่างของลูกช้างตัวนี้นะครับขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปยังเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงฉวากนะครับเพื่อรับการดูแลเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับเมื่อรับมาแล้วนะครับก็ตั้งชื่อว่าน้องธันวา ตรวจสอบสภาพเบื้องต้นก็พบว่าน้องธันวานะครับมีบาดแผลตามผิวหนังรวมไปถึงบาดแผลภายในช่องปากด้วย การดูแลในเบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่จัดคอกภายใต้อาคารแห่งหนึ่งของบึงฉวากนะครับให้น้องธันวาอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีการนำแผ่นยางมาปูรองเอาไว้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดแผลกดทับและก็แผลอื่นเพิ่มเติมบนผิวหนังนะครับส่วนเรื่องของอาหารครับก็ให้กินนมผงสำหรับทารกแรกเกิดนะครับผสมกับน้ำต้มข้าวทุกๆหนึ่งชั่วโมงครับเจ้าหน้าที่จะพยุงน้องธันวาขึ้นมาทานอาหารนะครับการรักษาของเจ้าหน้าที่ช่วงแรกเนี่ยจะต้องให้ยาฆ่าเชื้อต่อเนื่องนะครับยาลดอาการปวดท้องยาขับลมวิตามินบำรุงให้สารน้ำเข้าทางหลอดเลือดดำแล้วก็ใต้ผิวหนังครับช่วงแรกเนี่ยน้องธันวาอยู่ในภาวะวิกฤตนะครับคุณผู้ชมครับต้องดูแลอย่างใกล้ชิดปรับแผนการดูแลกันตลอดเวลานะครับข่าวดีก็คือผลการตรวจเลือดของน้องธันวาเนี่ยไม่พบเชื้อไวรัสในช้างนะครับแต่ก็มีข่าวร้ายเหมือนกันครับเพราะพบว่าค่าของการสลายของกล้ามเนื้อเนี่ยค่อนข้างสูงครับต้องระวังเรื่องของสภาวะไตวายเฉียบพลันหลังจากรับการรักษามานานร่วมเดือนนะครับอาการของน้องธันวาดูดีขึ้นเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่สามารถพยุงน้องธันวาเดินเองได้เรื่อยๆนะแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ก็รายงานมาจากบึงฉวากนะครับว่าน้องธันวาช้างป่าเพศเมียของเราตัวนี้นะครับล้มลงแล้วนะครับโดยเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ น้องธันวามีอาการท้องเสียอ่อนแรง ต่อมาช่วงเวลาประมาณตีสามครับแพทย์รักษาแบบประคับประคองนะครับอาการของน้องธันวาก็ยังคงอ่อนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับจึงให้สารน้ำเสริมเกลือแร่เข้าไปให้ออกซิเจนรวมถึงให้ความอบอุ่นด้วยเพราะขณะนั้นเนี่ยอุณหภูมิค่อนข้างหนาวนะครับอากาศหนาวมากอุณหภูมิต่ำประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียสครับ เวลาประมาณตีสี่ครับคุณผู้ชมอาการของน้องธันวายังคงแย่ลงอย่างต่อเนื่องนะครับน้องธันวาเริ่มไม่ตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นอาการอ่อนแรงลงเรื่อยๆครับกระทั่งเวลา แปดโมงที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมน้องธันวาไม่ตอบสนองต่อการรักษานะครับเจ้าหน้าที่และสัตวแพทย์พยายามกู้ชีพกลับมาครับแต่ก็ไม่มีสัญญาณชีพตอบกลับมาสุดท้ายครับคุณผู้ชมน้องธันวาก็จากเราไปเมื่อเวลา แปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีครับ ไม่ใช่แค่น้องธันวาเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับแต่เมื่อวานนี้ครับน้องข้ามแดนหนึ่งในสี่ลูกเสือโคร่งของกลางในคดีครับที่อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีก็เสียชีวิตลงเช่นเดียวกันนะครับสัตวแพทย์เอ็กซเรย์ดูแล้วก็พบว่าปอดติดเชื้อคาดว่าจะเกิดจากสาเหตุของอากาศหนาวครับเพราะเมื่อช่วง สามถึงสี่ วันที่ผ่านมาอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วนะครับเมื่อตรวจสอบก็พบว่าในช่องท้องของน้องข้ามแดนเนี่ยมีแก๊สอยู่จำนวนมากคาดว่าลูกเสือคงจะมีอาการปวดท้องอย่างหนักนะครับหลังจากนี้ครับคุณผู้ชมสัตวแพทย์ก็จะนำร่างของน้องข้ามแดนและน้องธันวานะครับไปผ่าพิสูจน์เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนะครับนับเป็นความสูญเสียครั้งสำคัญของกรมอุทยานแห่งชาติและผืนป่าของประเทศไทย